สวัสดีครับ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร เก้าสิบ วัน พระปิดตายอดเศรษฐีสปปลาวภัทรภูภูรหัส เจ็ดสองแปด ครั้งที่ สามสิบเจ็ด วันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายสมพงษ์ ภัทรรัตนานนท์ ภัทรภูภู รหัส เจ็ดสองแปด ขอเปล่งวาจาสาธยาย พระพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจารย์บูชา แด่องค์พระคำว่าปฏิเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่จิน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอด ทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาสา ในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกาวาเลสุวตาขันฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมกทังสักเคกาเมจลุเปสิริสิกขาลตันเถ จันทลิเกวิมาเนทีเประเถจคาเมตลุวนาคาหาเนเคหาวัตถุมิเคเตทุมาจยันตุเทวาชาราธาราวิสเม ยักขะคัยักขะ ยักขะคันทัพพานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจานังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถอาติคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปารินังภูเรศวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวเจนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพะปารินังภูเรศวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวเจนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปารินังภูเรศวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจาวเจนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารคติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัจจามเตหิภิกขุสเตหิสเพวาลหันเตหิทัสสะหิจาโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตาภควันตังทัสสานายะภิกขุสังคัญจะอาคโถจตุนังสุทาวาสกานิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสเพวาลหันเตหิทัสสะหิจาโรกาธาตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสานายะภิกขุสังคัญจะยันนุมามยปิเยนะภควาเตนุสังเกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคถา ภาเสยยามติอคโถตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมันทิตังวาภหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาภหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอคโถตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัถังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยภวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะปราชิตาสังคติ อาคโถปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตละภิโคสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสาราทีวาเนตานิขเหตวาอินทิยานิลขันติมันทิตาติ อาคโถปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวากีรังเชตวาปริคังอินทรกีรังโหรัญจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจคุมัตตาสุตันตาสุสูนาคติอาคโถอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอคโตภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตา โหนติตถาคตังทัสสานายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรามายเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติเส อนาธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปรามายเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาละหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามา นิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกังนามาสิกาโรธาภาสิสามี ติเอวันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตะทะโวจะ สิโลกามนุสกัสสามิยถาทุมาตทัสสิตาเยสิตาสิริขปลังพหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาลาลินาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาธรรม นัสสาสุทธาวิปัสสนมาลาวิลาภิยโยปัญจสเตนะตวาวเนกปีละวัฏเวตโตมันทิสทาสาวเกสัสเนเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิโกเย เตจะอัตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัททักสุงสหัสสังอาถาสัตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันทมัทธกุงทิตา สัพพาพุทธาหุงตัญจะสัพพังอภิยายาวิวกิตวานะจักขุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเยวังกิตยิสสามิคิลาหิอนุปุปโสสาตะสหัสสัตตะสหัสสาวายขาทูมากาปิละวัฏวายที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยัสสติโนโมทมนาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมาวัตตายขานานัตตวานิโนที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยัสสติโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาคีลาติสหัสสายักขานานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเจโสธาสสหัสสายักขานานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังคุมพิโลราชาไคโกเวปุลสะ นิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยักขานังปยีลุปาสติกุมพิโลราชาไคโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาธาตาลัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพอินทนามามะพรายทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ทักขีนันจทิสังราชาวิรุธโหตปปสาสติกุมทันทานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพอินทนามามะพรา อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรุวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพอินทนามามะพราอิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อุนตรัญจะทิสังราชาคูเวโรตัปปาสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะโพอินทนามามะพรา อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังฆาตาลัตโถทักขิเนนาวิรุฬหโกปชิเมนาวิรูปโขภูเวโรตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิสาทันทันละมานาทังสุวเนกาปีละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทเสโนกามาเสโตจะทินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปะมันโย มันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพมโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมาพลุสยวัจสาเอเตจันเจจะราชาโนคันทปาสหราชพีโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาราสหัจกากัมพกัมพรัสตาลาอาคูปายาคาสหยาทิพิยามุนามาทาตารัฏฐาจะอาคูนาคายสติโนเอลาวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธิจักขุเวหายาสาเตวนามัชฌะปตตาจุตตา สุปันนาอิติเตสานามังอภัยันตทานาคะราชานมาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันนาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปันนาสรณามะกังสุพุทธังชิตาวิชิราเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสาวัสเสเต อิทิมันโตยัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะมหาราโทนมุจีสหจาตัญจะพลีปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนอิตวาพลิงเสนังลาหุมุทธามุปาขมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวีปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนามันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอสมา จะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทัตมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุยัตมาคูปุรคิตานักขาตานิปุรคิตวาอา อาคูมันทวราหกาวสุนางวาสโว สักโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชาลามัคคะ มัคคิสิขาลิวาอลิทกาจาโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยลุจิอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสัมมนามานุสามานุสุตมาทิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สุกากามลุมาลุนาอาคูเวนะคัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตสัทธามัตตาหาราคาชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปจุนโนโยทิสาวิวัสติทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงวิกุลังสมิติงวนังเขมิตาตุสิตายามากตกาจยัสสสิโนสัมพิตการามเสตาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอาถาคูปาลานิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงวิกุลังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเจสัสสิสัทธิสาสหปาวุฒชาติมัคขีลังโอคาตินนามาสวังทะเขโมคาตลังนาคังจันทังวาสิตาติตังสุภามาภารมโตจะปุตตาอิทิมโตสหัสสังนางกุมาโรติโสจะโสปาขะสมิติงวนังสาสภามาโรกานังมหาภามาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิษมากายโยยัสสสิโสทเสทะอิสราอาคูปัญจกวัสสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกเตสิเทเทเวสพัมมะเก มาลาเสนาภิกามิปันสกันหสามันทิยังเอถะคณถาพันธทาลาเกธาพันธามาตุโอ ปริวาเลธามาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหันจะสลังกัตตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคทนะยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุวัติสังคุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิยายะวิวัคคิตวานะจักขุมาตโตมันติยิตตาสาวเก สาสเนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกุลุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตาลาเกปกามุงเนสังโลมันปีอาจยุงสเพวิชิตังสังฆามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยะ ปาลกรนะโมเมพุทธเตชะสาราตานาตายะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานาลายะปาราเมสุราสิ สิทธิพัมมาจาอินทาจะจตุโลกาคัมภีรขกาสมุทาภูตังคังคาจะ ธัมมะ ชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิไลเสนะเมเมรุราชาพระนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสธีนาเคทนาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลกีชัยยะชัยยะสังคีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยยะวิรุณนามุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุรคันทกชัยยะชัยยะคัจฉคน นาตุลงสุการะผู้จงสีหะพยคติปาชัยยะชัยยะวิรุณวรุณนะมุข ยาตาชิตาชิตะ เสนาลีปุ ปุณสิทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาภวะเกชัยยะชัยยะวิรุณยะเขชัยยะชัยยะลักขเสสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทนะ ทักขนาชัยยะชัยยะราธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัตวิงสัพพังชัยยะชัยยะอาราหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหาลิน หาโลหาลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโควิรูปโข จันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทาตารัตถโกอัฏฐาสลาสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะ อาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมะขนาเมสิโน ชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะ จัปปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทาขนาเมสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถา เทวขนาเมสิโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยโคสอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนขนาเมสิโน ชัยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคขนาเมสิโน ชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลัสสะจาปาปิมโตวราชโยโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมะขานาเมสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสิเสปตตาวิโภคะเลภิเสเกสัพพุทธานังอาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจักสุยิทังพามาจาริสุปทักขินากายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานกัตตวารพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐรัตถาสุกิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโรคา สุกิตาโหถาสหสัพเพหิยาทิพิสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทาละขันตุสัพพะสัตตานังละขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรัฐายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลากาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอาระหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามะสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารติ เชตะ เชตะวะเนอนาคปินทกัสสะอาราเมตัลละโขภควาอาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพันพระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสเพสังขารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขารานิจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวารติวิภาชติ อุตตานิกโรติสังสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาธาตุธัมมทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมานาตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัสสะเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมานาตาติอิธามโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานะวาคเมยะนปฏิกังเข อนาคตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทัตตีปหีนันตังอัปปะนันจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทยานุภรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัญเชวกิจจามาตาปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนมัจจุนาเพราะความผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารามาตาปิงอโหรัตตมามาตันทิตังตังภัทเทเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีผู้มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคขณะ สเพสังขารานิจจาทุกสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า ของเราว่าตัว ว่าตนของเราอุทวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอุทังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะ ปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณอุทโธอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอีวาประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปา อุปาทวายะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชฌันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวะหังมริสามิเราจะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยมีความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เรา บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกสุลังกามังสัพเพหิพเตหิกะกตังปุญญังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ อาจาสัพเพอาจาริยะปัจฉายะสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามะติชังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา บทสวดทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสนิทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมเมนะภวันตุภวันตุภูชิตาโสทิงกรนเตชะวิหารมันทะเลเถราจามาชานาวกาจาภิกขโวสารามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัพพานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาพุทธาเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสธาชาตาตโวปปาติยานิกา นิยานิกังธรรมาวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขัสสะกรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสโคหนตุสามะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุทิง สัมปาปุเนยามะธัมเมริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปเวชชันโตกาเลเทโวภวุสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทสมิทังเมตุเมธนิงมาตาปิตาจาราชังนิจังละขัน ละขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปาชังละขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาวุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขพยปตาจนิพยาโลกปจาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโตเอตาวตาจะอมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพนาภาวนาพิรตาโหนตุอัจฉันตุเทวตาคตา บทสวดสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปเจกยัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาปรปตาปเจกายัญจะยังพระหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่ทางสามสิงห์อลูเมต ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วย พุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ ครับและในวันนี้กับผมนายสมพงษ์ภัทรรัตนานนท์ขอจบกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรเพียงเท่านี้ครับ